สวัสดีครับ คลิปแชร์ไอเดียหาสินค้าขายดีบนออนไลน์นะฮะ ขายฝรั่งกำไรดีกว่าขายคนไทยผ่าน ebay Amazon ของ oatonline กลับมาอีกแล้วนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปสินค้าของ ebay นะครับ เปิดประเด็นเช้าวันอาทิตย์ที่ 19 กรกฎาคมนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยผมขอขายของหน่อยนะฮะ oatonline นะครับ ตอนนี้เรามีกลุ่ม Open Chat นะครับ คอยอัปเดตคลิปใหม่ๆต่างๆ จากเชิญชวนเพื่อนๆเข้ากลุ่มนะครับ สแกน QR Code เข้าได้เลย ข่าวสารต่างๆ ebay Amazon เราก็จะมีอัปเดตด้วยนะฮะเกี่ยวกับข่าวสารหาเงินออนไลน์อะไรถ้ามีเราก็จะทยอยลงนะครับ อ่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆดู ทางคลิปอยู่นะครับ ก็ สามารถที่จะไปหน้าเว็บไซต์ oatonline นะครับ แล้วคลิกเพิ่มเพื่อนนะครับ เข้ามาขอบอกว่าขอเข้ากลุ่ม Open Chat 5,000 คนฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ อ่ะ มาดูเรื่องสินค้า ebay ตัวนี้นะครับ เป็นกำไลครับกำไลข้อมือนี่แหละ เพื่อนๆดูลายเอาไว้นะลายนี้แบบนี้นะ จริงๆยังมีไอเดียอะไรอีกนิดนึงนะครับ ขายดีไหม ขายมาแล้ว 240 ชิ้นนะฮะ ในราคา 1,300 บาท กำไรแน่นอน หลายร้อยด้วยบอกเลย ขอเฉลยเลยไม่ต้องอะไรมากคลิปนี้นะฮะ U19072020F1 นะครับ ขอมาจัดมา หารายได้การหาเงินบน ebay กันครับ ขายฝรั่งกำไรดีกว่าขายคนไทยนะฮะ แล้วก็เรามีหลักสูตรสอนด้วยนะครับหลักสูตรสอนนี้คือสำหรับคนที่ลงก็สามารถขอเฉลยด้วยได้นะสำหรับคนที่เรียนกับ oatonline นะครับหลักสูตร ebay บวกเครื่องมือ 1 ปี แต่เพื่อนๆจะไม่แชร์ 1 ปีก็ได้นะ แต่ถ้าใครแชร์ก็แถม 2 ปีให้ด้วยนะครับ เครื่องมือในการหาสินค้าขายดีบวกกับเทคนิคที่ผมมีให้นะครับ จะทำให้คุณเจอสินค้าขายง่ายความต้องการของตลาดดีเต็มไปหมดและขยันลงนะวันละ 1-2 ชิ้นไปเรื่อยๆ ภายใน 2 ปี คุณต้องมีหลายหมื่น หรือกำไรหลักแสนได้เลยมีคนทำได้แล้วหลายคนนะครับ แต่ถึงไม่ถึงแสน 3 4 5 หมื่น ผมว่าก็ happy แต่คุณต้องขยันวิเคราะห์ และขยันลงอย่างน้อยวันละชิ้น วันละชิ้น วันละชิ้น วันละ 2 ชิ้น เป็นเวลาสักปีกว่าๆถึง 2 ปีนะครับ การันตีว่าทำได้แน่นอนครับ อ่ะ ติดต่อ oatonline ได้ที่ไหนหากสนใจเรียนนะครับ ก็ติดต่อได้ที่เว็บไซต์ oatonline.com เลยนะครับ ไปที่เว็บไซต์แล้วก็คลิกที่เพิ่มเพื่อนเข้ามาคุยกับเราทาง Line Official Account ของ oatonline ได้ทันทีเลยนะครับ แล้วก็หรือจะพิมพ์เองก็ได้ครับ ไปที่บวกนะฮะ @oatonline oatonline นะครับ เบอร์โทร 0815511616 ครับ เราทำคลิปนะฮะแชร์ไอเดียสินค้า ebay Amazon ขึ้น YouTube ทุกวันแล้วมี oatonline Talk ก็มีตามติดชีวิตคนทำ Amazon นะครับ หากเพื่อนๆชอบคลิปสไตล์นี้ยังไงก็ฝาก Subscribe ฝากกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ซึ่งเราเช็คทุกวันนะฮะ วันนี้ก็ตื่นขึ้นมาก็มี 12,259 คน ถือว่าประทับใจมากๆเลยยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆ ทั้งคนเก่าคนใหม่ ที่ยัง Subscribe และติดตามช่องเราตลอดมาและตลอดไปนะครับ เรามีโซเชียลอื่นด้วยเรามี Facebook Fanpage โอ๊ตออนไลน์เรามี Twitter โอ๊ตออนไลน์เรามี Instagram โอ๊ตออนไลน์อย่างเงี้ยฝากเพื่อนๆ Follow กดไลค์กดแชร์กดถูกใจเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ทุกวันที่มียอดคนติดตามเพิ่มขึ้น มันเหมือนเป็นน้ำทิพย์ชโลมใจ ไปดีกว่าเดี๋ยวหาโอเวอร์ จริงๆนะ